เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องไว้ลายสักครั้งหนึ่ง เขาเป็นที่พึ่ง ของคนป่วยไข้อนาถา เดินหน้าแก้กฎหมาย กระท่อมกัญชงกัญชา ให้คนไทยได้ใช้ยาสมุนไพรที่ดีและถูก โลกที่เราไม่รู้ มีความลับอีกมากมาย มียาอยู่ในพงไพร ที่ยังไม่นำมาปลูก กัญชากระท่อม ต่างชาติเห็นแล้วขนลุก ยาดีราคาถูกจะทำให้เขาขายยาไม่ออก ไม่ใช่ยาพี่บอกแต่ลุงตู้บอกและตอกย้ำเรื่อยมาจนเกิดแรงศรัทธามหาชน ทั้งคนจนคนรวยเท่าเทียมเข้าถึงทุกคน คนไทยจะได้ไม่โดนปล้นค่ายาค่าหมอโรงพยาบาล
นะครับ น้ำมันกัญชาที่ขายกันเกลื่อนกลาด แต่ไม่บอกเลยว่าคุณทำยังไงทำมาจากไหน เพราะมันผิดกฎหมายอยู่ ผมถึง ให้ทุกคนมีความรู้ ถ้าคุณจะมีความศรัทธาในการใช้กัญชาแล้วคุณต้องมีความรู้ เราสอนตั้งแต่ระบบร่างกาย นะครับที่ดร.ราฟาเอลเขาค้นพบ ระบบ Endocannabinoid System นะครับ Endocannabinoid ที่อยู่ในร่างกายเรา นะครับ เราเต็มก็ Endocannabinoid Receptor System นะครับ Receptor ซึ่งแปลว่าตัวรับรู้ความรู้สึกซึ่งมีอยู่ในทุกเซลล์ ผมไม่ใช่แพทย์ ผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ไม่ได้จบอะไรเลยถึงต้องมาขอตรงนี้ แต่เราจบจากประสบการณ์ที่เราใช้มา50 ปีที่ผมใช้กัญชา50 ปีนะครับฟังไม่ผิด50 ปีผมใช้ตั้งอายุ13ถ้าเป็นปีนี้ก็ปีที่51แล้ว นะครับเริ่มวัยรุ่นแล้วก็เราเห็น พี่เราใช้เห็นมันก็ปกติตอนนั้นกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดเป็นเพียงพืชต้องห้าม บ้านผมเป็นค่ายมวยมีนักมวย นะครับห้ามครับ ห้ามนักมวยกินเหล้า แต่นักมวยที่ดูกัญชาไม่ห้าม เหมือนกับไมค์ไทสัน ทุกครั้งที่เขาขึ้นเวที ก็ต้องใช้กัญชาขึ้นไปครับระงับความเจ็บปวด ไมค์ไทสันตอนนี้เป็นยังไงเจ้าของไร่กัญชาที่ใหญ่ที่สุด นะครับอันดับต้นๆของโลก นักกีฬาหลายคน ทุกคนรู้จักไมเคิลเฟลป์นะครับ26เหรียญทองโอลิมปิกที่ไม่เคยทำอะไรเขาได้ ก็เป็นผู้ที่ว่ายน้ำเร็วที่สุด เขาดูดกัญชาทุกวันเขาพูดอย่างน่าชื่นตาบาน I smoke weed every day เขาพูดอย่างนี้แล้วเขาบอกไปแล้ว ว่าเขาต้องใช้ตรงนี้เพื่อสร้างปอดเขาให้แข็งแรง โมซิมโบ ใช่ไหมที่เขาวิ่งเร็วๆชาวจาเมกา เขาใช้ครับประเทศเขาเสรีมานาน มี5ประเทศที่ให้ผลผลิตกัญชาดีที่สุด5ประเทศในภูมิภาคเรานะ จาเมกาโครเอเชียฮอนดูรัส ปลูกกัญชาได้ผลดีดีกว่าอัฟกานิสถาน นะครับ และอีก2ประเทศคือไทยและลาว มันอยู่เกี่ยวกับร่องลมเดี่ยวกับความสูง นะครับเรื่องกัญชาในตรงนี้เดี๋ยวอาจจะพูดในขอ ในปริญญาโทต่อไปนะครับในปริญญาตรีที่ผมพูดถึงก่อนผมขอจะพูดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง นะครับ ที่เรามาเนี้ยมาถึงจุดนี้เกิดจาก คนในครอบครัวเราป่วย เราหัวหน้าครอบครัว รับผิดชอบ เรา มีความรู้ว่ากัญชามันรักษาได้ ใช่ครับ ของเรามีอยู่แล้วเพราะเราใช้ประจำ เอามาทำยา ทีแรกผมทำยาก็ใช้แบบยาไทยนะครับ คือการต้ม การหุงการดอง ที่ผมมีความรู้เรื่องยาไทยนี่ก็ว่า บรรพบุรุษ ญาติเราทำยาดองขาย นะครับแล้วเราก็เอาสูตรมาทำขายจนยาดองมันระบาดจนทุกวันเนี่ยนะครับมาจากสูตรไม่ว่าม้ากระทืบโลง นะครับนาลีลำพึงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำกันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสูตรที่ผสม นะฮะมาจากยาสมุนไพรเป็นตัวหลัก นะครับมีความรู้เรื่องสมุนไพรแล้ว เราก็นำความรู้ของเรานี่มา มาใช้ แรกๆผมใช้แค่ต้ม น้องสาวป่วย เป็นมะเร็งโพรงมดลูกนะครับผ่าตัดมาแล้วนะครับแต่ไม่สนองผล แผลที่ผ่าตัด เปื่อยยุ่ยนะครับกระเพาะลงไปเข้าไปใน โพรงมดลูกที่ตัด ผมก็ให้เขาใช้ด้วยการวิธีการกิน นะครับ ต้มกิน ใช้2 เดือนครับหายนะฮะ พอต่อมา มีคุณหมอ จากอเมริกาจากโคโลราโดมา ติดต่อมาทั้งผม ช่วงนั้นผมก็รู้สึกว่าจะ เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะ คนก็เริ่มรู้จักแล้วว่าเราใช้กัญชารักษาน้องสาวหายนะครับแล้วเราก็ออกมาทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรพวกนี้คุณหมอก็ติดผมมาทาง Facebook นะครับติดต่อผมขอมาว่า ให้หากัญชาให้เขา ได้ไหม ตอนนั้นโคโลราโดเป็นรัฐที่เปิดกัญชาเสรีนั่นนะครับ มันมี2รัฐที่เปิดแต่แรกคือโคโลราโดและวอชิงตัน ในอเมริกา2รัฐแรกที่เปิดใช้กัญชาเสรี ผมก็เรียนถามคุณหมอว่า คุณหมอครับ ที่นู่นเขาเปิดเสรีแล้วทำไมคุณหมอไม่หายทางนู้น คุณหมอจีน่าอมตะวานิชนี่เขาเป็นชื่อจริงนะครับขออนุญาตที่เอ่ยชื่อคุณหมออาจรู้จักไหม อยู่ศิริราชเคยสอนศิริราชเหมือนกัน แกมาพร้อมกับแฟนแกคือคุณจรชาวเชียงใหม่ มาให้ผมหาให้ นะครับ ยอมเสียค่าเครื่องบินมาเพราะอะไร เพราะกัญชาที่ขายในเมืองไทยกิโลละหมื่นแล้วเนี่ย นะฮะทุกวันนี้ ต่อกิโลกัญชาอัดแท่งที่ตำรวจเขาจับกันทุกวันเนี่ย พอไปถึงโคโลราโดอเมริกามันราคา500,000 บาท ต่อ1 กิโลครับ ต่อ1 กิโล แล้วเรามองที่ว่า500,000 บาท กับ10,000 บาท คุณยังเหลืออีก490,000 บาท เป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางค่าอะไรกี่บาทครับ มาได้กัญชาใหม่ จากประเทศไทยใช้ทำยารักษาตัวเอง คุณหมอจีน่าเป็น มะเร็งสมองนะครับมีจุดในสมอง3 จุด ใช้น้ำมันกัญชารักษา นะครับ จากที่ผมหาให้คุณหมอคุณจรแกก็มาสอนวิธีการสกัด จาก ประสบการณ์แกมา คือการสกัด RSO หรือ Rick Simpson Oil ที่เขาใช้กันทั่วโลก หลายท่านอาจจะไม่รู้จักประวัติของ Rick Simpson นักต่อสู้ชาวแคนาดา ประเทศแคนาดา เป็นกัญชาเสรีได้เพราะเขา เป็นผู้ป่วยมะเร็ง ที่สนใจค้นคว้าเอาข้อมูลจากดร.ลาฟาเอลมาค้นพบ แล้วก็เขาค้นพบวิธีการสกัดแบบง่ายๆด้วยเอทิลแอลกอฮอล์ ง่ายง่ายมากครับ เหมือนคุณชงกาแฟ นะครับ แล้วคุณจรก็มาสอนวิธีนี้กับผม นะฮะ แต่ผมก็มองว่านะครับ การที่เขาใช้ทุกอย่างรวมกัน นะครับ เพื่อให้เกิด entourage effect ให้การรักษาที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น แต่เราไม่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมจึงเอามา คัดแยก นะครับ อยากจะเรียนให้ทราบว่าในกัญชา แต่ละชิ้นส่วนจะให้สารไม่เหมือนกัน ในดอก จะให้สาร THC สูง ซึ่งให้ความเมาสูงครับ ที่เขามาใช้กัน มาใช้ดูดใช้ นั่นกัน นะครับนี่สาร THC จะให้ความเคลิบเคลิ้มความเมา แต่กัญชาไม่มีใครเมากัญชาตาย ยังไงก็ไม่มี ยืนยันนะครับ อาจจะเห็นเขาบอกอาจจะมีคนหนึ่งก็ได้ในประวัติศาสตร์ ที่ใช้กัญชาแล้วตาย คือชูชก มันใช้แล้วมันกินจนท้องแตกตาย
เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องไว้ลายสักครั้งหนึ่ง เขาเป็นที่พึ่ง ของคนป่วยไข้อนาถา